สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษาสาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูติ๊ก วันนี้พบกับวิชาระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับ หน่วยที่ สอง ประเภทของเครือข่ายคอมพิวเตอร์ครับ และก่อนเรียนวิชานี้นะครับ ขอให้นักเรียนนักศึกษาโหลดเอกสารการสอนของครูนะครับ อยู่ใต้คลิปนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ เตรียมพร้อมไว้แล้วไปพบกับหน่วยการเรียนที่ สอง ได้เลยครับ คอมพิวเตอร์ network หรือเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ก็คือโครงข่ายแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างคอมพิวเตอร์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อติดต่อสื่อสารและใช้ทรัพยากรต่างๆ ในองค์กรร่วมกัน ได้ทุกที่ทุกเวลาไม่ว่าจะเป็นไฟล์ข้อมูลและแฟ้มต่างๆ ซึ่งคอมพิวเตอร์ network สามารถสร้างขึ้นได้ตั้งแต่จำนวนคอมพิวเตอร์ สอง เครื่องขึ้นไป เชื่อมต่อเข้าด้วยกันทำให้คอมพิวเตอร์มีการเชื่อมต่อ สามารถรับส่งข้อมูลต่างๆ ให้แก่กันเพื่อความสะดวกรวดเร็วในการใช้งานผ่านระบบโครงข่ายตามรูปแบบขนาดที่ต้องการ โดยแบ่งออกเป็น สาม ประเภทใหญ่ๆ ได้แก่ LAN Local Area Network แมน Metropolitan Area Network และ แวน Wide Area Network ก่อนจะไปทำความรู้จักกับทั้ง สาม ประเภทนะครับ ครูแนะนำประเภทเล็กประเภทหนึ่งได้แก่ แพน นะครับ Personal Area Network แพน เป็นเครือข่ายส่วนบุคคลหรือเครือข่ายที่มีขนาดเล็กเป็นเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมกันแบบง่ายๆ ระยะสั้นๆ ใช้ในการสื่อสารระยะใกล้ระหว่างอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ด้วยกัน ตัวอย่างเช่น การเปิดโทรศัพท์มือถือเชื่อมต่อกับลำโพงบลูทูธเป็นต้น แลน Local Area Network หรือเครือข่ายภายใน เครือข่ายภายในหรือเครือข่ายแลน เป็นเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่มีการครอบคลุมพื้นที่เล็กๆ เช่นภายในห้องเดียวกันภายในชั้นเดียวกันหรือภายในอาคารเดียวกัน ทำให้คอมพิวเตอร์ทั้งหมดสามารถต่อเข้ากับเครื่องอื่นๆ ที่ต่ออยู่ในเครือข่าย สามารถใช้ทรัพยากรร่วมกันได้ เช่นเครื่องพิมพ์โปรแกรมต่างๆ หรือไฟล์ข้อมูล ปัจจุบันการใช้เครือข่ายแลนนั้นเป็นเครือข่ายที่ใช้งานกันอย่างแพร่หลาย เพราะติดตั้งง่าย และมีทุนต่ำ ทำให้ผู้ใช้ทั่วๆไปสามารถติดตั้งเครือข่ายได้ไม่ยาก นอกจากนี้เครือข่ายแลนยังอำนวยความสะดวกความคล่องตัวในการโอนย้ายข้อมูลระหว่างคอมพิวเตอร์ได้อีกด้วย นอกจากนี้เครือข่ายแลนยังแตกแยกย่อยออกเป็น Wireless Local Area Network หรือเรียกว่า วี แลน ทำให้อุปกรณ์ไร้สายสามารถเชื่อมต่อเข้าสู่วงแลนได้ นอกจากนี้เครือข่ายแลนยังสามารถพัฒนาให้เป็นเครือข่ายที่มีขนาดใหญ่ขึ้น สามารถนำระบบแลนหลายๆระบบเข้ามาต่อได้โดยมีอุปกรณ์เชื่อมต่อ เช่นเราเตอร์ ทำให้เกิดเครือข่ายใหม่คือ Campus Area Network หรือที่เรียกว่า แคน เครือข่ายในเขตเมืองหรือ Metropolitan Area Network แมน เครือข่ายแมนเป็นเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่มีขนาดใหญ่กว่าเครือข่ายแลนเป็นเครือข่ายในเขตเมืองครอบคลุมพื้นที่อำเภอหรือในจังหวัดเดียวกันโดยอาจเป็นเครือข่ายคอมพิวเตอร์ขององค์กร ที่ต่อเข้าด้วยกันเพื่อการสื่อสารแบ่งปันข้อมูลระหว่างองค์กร การส่งข้อมูลในเครือข่ายแมนขึ้นอยู่กับช่องทางการสื่อสารที่อาจมีความเร็วปานกลางจนถึงความเร็วสูงระบบการส่งข้อมูลที่ใช้ในเครือข่ายแมนนั้นมีทั้งระบบใช้สายสัญญาณและแบบไม่ใช้สายสัญญาณแต่จะใช้คลื่นไมโครเวฟหรือคลื่นวิทยุแทนก็ได้ เครือข่ายวงกว้าง แวน Wide Area Network เครือข่าย แวน เป็นเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่ครอบคลุมพื้นที่บริเวณกว้าง โดยจะนำเครือข่ายแลนตั้งแต่สองเครือข่ายขึ้นไปมาต่อกันโดยใช้สายส่งความเร็วสูงครอบคลุมพื้นที่กว้างนอกจากนี้เครือข่ายแวนยังใช้เพื่อเชื่อมต่อเครือข่ายอื่นเข้าด้วยกันเช่นเครือข่ายแลนเครือข่ายแมนเพื่อให้ผู้ใช้และเครื่องคอมพิวเตอร์จากที่หนึ่งสามารถสื่อสารกับผู้ใช้และเครื่องคอมพิวเตอร์จากอีกที่หนึ่งได้ เครือข่ายแวนหลายเครือข่ายสร้างโดยองค์กรบางองค์กรที่ไม่ได้เปิดเผยเป็นสาธารณะแต่เครือข่ายแวนบางเครือข่ายสร้างโดยผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตเพื่อให้บริการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตกับองค์กรต่างๆสำหรับระบบ เครือข่ายแวนที่ครอบคลุมพื้นที่ทั่วโลกนั่นก็คือเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนั่นเอง เครือข่ายอินเทอร์เน็ต เครือข่ายอินเทอร์เน็ตเป็นการเชื่อมต่อระหว่างเครือข่ายคอมพิวเตอร์สองเครือข่ายขึ้นไปโดยใช้อุปกรณ์เครือข่ายอย่างเช่นเราเตอร์เพื่อให้เกิดการส่งข้อมูลไปมาระหว่างกัน เครือข่ายอินเทอร์เน็ตเริ่มต้นจากความพยายามเชื่อมต่อเครือข่ายที่มีความแตกต่างกันทางเทคโนโลยี ทำให้เกิดการพัฒนาเพื่อตอบสนองความต้องการในการเชื่อมต่อเครือข่ายแลนหลายๆเครือข่าย รวมไปถึงเครือข่ายแมนและเครือข่ายแวน สรุประบบเครือข่ายแบ่งออกเป็นหลายประเภท และมีเกณฑ์การแบ่งอยู่หลายวิธีเช่นการแบ่งตามประเภทของเครื่องที่นำมาเชื่อมต่อหรือแบ่งตามขนาดของเครือข่ายเป็นต้นสำหรับเครือข่ายที่มีขนาดใหญ่สุดก็คือเครือข่ายแวนที่มีการพัฒนาเป็นระบบอินเทอร์เน็ตนั่นเอง และนั่นก็คือบทสรุปของหน่วยที่สองประเภทเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับ ก่อนจากกันนะครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ครูนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ